สิบเอ็ดพรมวิหารภาวนาเมตตหญ่เอวเมิสุตังเอกังสมยังพระควาสาวัตียังวิหารติเชวตวเนอนาทปินทิกัสสะอารามีตตารโคพระควาภิคุอามันติสิภิกขโวติภะทันเตติเตพิคุพระควาโตปัญจโสสูงพระควาเอตัธวจะเมตายะพิกเวเจโตวิมติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพโหุริกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสะ มารัตยะเอกาทสานิสังสาปฏิกังขากะตะเมเอกาทศส,สุขังสุงสงปฏิสุขังปฏิพุชตินาปมานาณะ,ะปะณะปาปังสุปินังปสติมนุสานังปิโยโหติอมนุสานังปโยโหติเทะวะตารักขันตินาะอคิวาวิสังวา สตังวากะมะติตุวะตังจิตตังสมาธิตยติมุขวนโนวิปปส,สีทติอจัมมุทโหกาลังกโรติอุตริงอัปะติวัชันโตพรหม,มโลโกปโคโหติเมตายะพิกเวเจโตวิมติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพาหุหริกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอนุถิตายะบริจิตตายะ สุสมมารัตถายะอิเมเอกาทัสานิสังสาปติกังขาอธิอโนทิโสพระนามิตาเจโตวิมุติอธิโอทิโสพระนามิตาเจโตวิมุติอธิทิสาพระนามิตาเจโตวิมุติกติหากาเรหิโออโนทิโสพระนามิตาเจโตวิมุติกติหาการหิโอทิโสพระนามิตาเจโตมิมุติกติหาการหิทิสาพระนามิตาเจโตวิมุติ ปัญจหาการิหิอโนที่สพระนามเมตตาเจตุมุติสตหาการิหิโอที่สืพระนามเมตตาเจตุมุติทัศหาการิหิที่สาพระนามเมตตาเจตุมุติตตะเมหิปัญจหาการิหิโอโนอโนที่สืพระนามเมตตาเจตุมุติ หนึ่งสเพสตาอวราอภิญญปชานิคาสุเคตตานังไปหารันตุสองสเพปนาอวราอภิญญปชานิคาสุเคตตานังไปหารันตุสามสเพบุตตาอวราอภิญญปชานิคาสุเคตตานังไปหารันตุสี่สเปบุคลาอวราอภิญญปชานิคาสุเคตตานังไปหารันตุห้าสเปตตภาวะปริยปนาอวราอภิญญปชานิคาสุเคตตานังไปหารันตุติอิมิหิปัญจหากะเรหิอโนทิโสพระนามเมตเจโตมุติกตะมิหิสตหากะเรหิโอทิโสพระนามเมตเจโตมุติหนึ่งสภา อิติโยอวราอภิญญาปัญญาสุเขีตังไปหีรันตุสองสัพเพปุริสาอวราอภิญญาปัญญาสุเขีตังไปหีรันตุสามสัพเพอริยาอวราอภิญญาปัญญาสุเขีตังไปหีรันตุสี่สัพเพอนาริยาอวราอภิญญาปัญญาสุเขีตังไปหีรันตุห้าสัพเพเทวาอวราอภิญญาปัญญาสุเขีตังไปหีรันตุหกสัพเพมนุษย์อวราอภิญญาปัญญาสุเขีตังไปหีรันตุเจ็ด สภเวินิปฏิกา o ราอภิญาปัาณิคาสุเกตตังไปหารันตุติอิมิหิทัสสหการิหิโอทิโสภรนามิตาเจตวุณมติกตะมิหิทัสสหการิหิที่โสภรนามิตาเจตวุณมติหนึ่งสภิปุริติมายะทิสายะสตา o ราอภิญาปัาณิคาสุเกตตังไปหารันตุสองสภิปชิมายะทิสายะสตา o ราอภิญาปัาณิคาสุเกตตังไปหารันตุสามสภิอุตรายะทิสายะอัตสตา o ราอภิญาปัาณิคาสุเกตตังไปหารันตุสี่สภิทักขินยะทิสายะ สตาโวราอภิญชานิคาสุเกตตะนังไปหารันตุหสัพเพปุรัติมายะอนุทิศยะสตาโวราอภิญชานิคาสุเกตตะนังไปหารันตุหกสเปปิจมายะอนุทิศยะสตาโวราอภิญชานิคาสุเกตตะนังไปหารันตุเจ็ดสเพอุตตรายะอนุทิศยะสตาโวราอภิญชานิอนิคาสุเกตตะนังไปหารันตุแปดสเพทักขินายะอนุทิศยะสตาโวราอภิญชานิคาสุเกตะนังไปหารันตุเก้าสเพเฮทิมายะทิศยะสตาโวราอภิญชานิคาสุเกตะนังไปหารันตุสิบ สภิปุริมายะที่สยะสตาอราอภิาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุหนึ่งสภีปุรติหายะที่สายะปนาอราอภิยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุสองสภิปจิมายะที่สยะปนาอราอภิาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุสามสภิอุตตรายะที่สยะปนาอราอภิาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุสี่สภิทักกินายะที่สยะปนาอราอภิยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุ สเพ,พปุรติมาัยาอนุทิจยา,ายาปนาอราเภ็นพระเาใิขากต่รเป็าพรันตุ สเพปชิมยะอนุทิสยะปนาวราอภยญปชานิคาสุเกตนังไปหกรันตุเจ็ดสภีอุตรายะอนุทิสยะปนาวราอภยญปชานิคาสุเกตนังไปหกรันตุแปดสเพทักขินยะอนุทิสยะปนาวราอภยญปชานิคาสุเกตนังไปหกรันตุเก้าสภีหิติมายะทิสยะปนาวราอภยญปชานิคาสุเกตนังไปหกรันตุสิบสภีอุปริมายะทิสยะปนาวราอภยญปชานิคาสุเกตนังไปหกรันตุหนึ่งสภีปุรติมายะทิสยะปุตตาอราอภยญปชานิคาสุเกตตนนัังไปหรุ สภีปชิมายาทิสัยยปุตาอุราอภิญญปชานิฆาสุเกตังไปหารันตุสามสพีอุตรยาทิสัยยปุตาอุราอภิญญปชานิฆาสุเกตังไปหารันตุสี่สพีทักขินายาทิสัยยปุตาอุราอภิญญปชานิฆาสุเกตังไปหารันตุห้าสภีปุรติมายาอนุทิสัยยปุตาอุราอภิญญปชานิฆาสุเกตังไปหารันตุหกสภีปชิมายาอนุทิสัยยปุตาอุราอภิญญปชานิฆาสุเกตังไปหารันตุ เจ็ดสพอุตตร์ะยะอนุทิศายาพุตตาอุราอภิยปชานิฆาสุเกระตัณห์เปหรันตุแปดสภิทักขิเนยะอนุทิศายาพุตตาอุราอภิยปชานิฆาสุเกระตัณห์เปหรันตุเก้าสภิุหินทิมายะทิศายาพุตตาอุราอภิยปชานิฆาสุเกระตัณห์เปหรันตุสิบสพอุปปริมายะทิศายาพุตตาอุราอภิยปชานิฆาสุเกระตัณห์เปหรันตุหนึ่งสภปุรติมายะทิศายาบุคลาอุราอภิยอวชานิฆาสุขเถระตัณ สภิปจิมยที่สยบุคลาอราอภิาปชานิคาสุขตัณปหารันตุสมสภิอุตตรายะที่สยบุคลาอุราอภิปชานิคาสุขตังไปหรันตุสี่สภิทกเณยที่สยบุคลาอราอภิปชานิคาสุขีตังไปหรันตุหสภิปุรติมยอนุที่สยบุคลาอราอภิปชาณิคาสุขตังไปหรันตุหกสเพปชมยอนุที่สยบุคลาอราอภิาปชานิคาสุขตังหเปหรันตุเจ็ดสภิอ บุคลาวราอภิอบชานิคาสุเกตันังไปหารันตุแปดสัพเพทักิเนยะอนุทิสายะบุคลาวราอภิอบชานิคาสุเกตันังไปหารันตุเสัพเพีทิมายะทิสายะบุคลาวราอภิอบชานิคาสุเกตันังไปหารันตุสิบสภีอุปริมายะทิสายะบุคลาวราอภิอบชานิคาสุเกตันังไปหารันตุหนึ่งสภีปุรัติ มายะทิ่สยะสัตตาภาวะปริยปนาวราเพยยบชานิคาสุเกตันังเปรหันตุสองสภีปชิมายะทิ่สยะอัตตภาวะปริยปนาวราอภยยบชานิคาสุเกตันังเปรหันตุสามสภีอุตตระยะทิ่สยะอัตตภาวะปริยปนาวราอภยยบชานิคาสุเกตันังเปรหันตุสี่พภีทัเกนิยะทิ่สยะอัตตภาวะปริยปนาวราอภยยบชานิคาสุเกตันังเปรหันตุ ห้าสเพอุปรติมายะอนุทิศายะอัตตภาวะปรียพนาอุราอภิญาปิชาในคาสเกตตังไปหารันตุหกสเปรุปชิมายะอนุทิศายะอัตตภาวะปรียพนาอุราอภิญาปิชาในคาสเกตตังไปหารันตุเจ็ดสเพอุตรายทิอนุทิศายะอัตตภาวะปรียพนาอุราอภิญาปิชาในคาสเกตตังไปหารันตุแปด สภิษทกิเนยอนุทิสายอัตถภาวะปริยปนาวราอภิยปชานิคาสุเกตตังไปหรันตุกะาสภิษฐิติมายตทิสายอัตถภาวะปริยปนาวราอภิยปชานิคาสุเกตตังไปหรันตุสิบสภิโอปริมายาทิสายอัตถภาวะปริยปนาวราอภิยปชานิคาสุเกตตังไปหรันตุหนึ่งสภาปุรัตถิมยาทิสายอิทธิโยอวราอภิยปชานิคาสุเกตตังไปหรันตุสองสภา ปฉิมายะทีสายะอิทิโยอวราอภิญาปัานิ้าสุเกตันังไปหารันตุสามสภาอุตตระยะทิสายะอิทิโยอวราอภิญาปัานิ้าสุเกตันังไปหารันตุสี่สภาทักขินายะทิสายะอิทิโยอวราอภิญาปัานิ้าสุเกตันังไปหารันตุห้าสภาปุรัติมายะอนุทิสายะอิทิโยอวราอภิญาปัานิ้าสุเกตันังไปหารันตุหกสภาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอวราอภิญาปัานิ้าสุเกตันังไปหารันตุเจ็ดสภาอุปริ สภาอุตตะรายะอนุทิสัยยะอิทิโยอวราอภิาปชานิคาสุเขตันังไปหารันตุแปดสภาพทักขินายะอนุทิสัยะอิธิโยอวราอภิาปชานิคาสุเขตันังไปหารนตุเก้าสภาพเหตทิมายะ ทิสยะอิทธิโยอวราอภิยภิชานิคาสุเกต์ตังนางไปหารันตุสิบสภะอุปริมายะทิสยะอิทธิโยอวราอภิยภิชานิคาสุเกต์ตังนางไปหารันตุหนึ่งสภีปุรัติมายะทิสยะบุริสาอวราอภิยภิชานิคาสุเกต์ตังนางไปหารันตุสองสภีปฉิมายะทิสยะบุริสาอวราอภิยภิชานิคาสุเกต์ตังนางไปหารันตุสามสภีอุตตรยะทิสยะบุริสาอวราอภิ อภียาปิานิคาสุเกตานังไปหาเรนตุสี่สเพทักขินียะทิสยะบริสาอุราอภียาปิานิคาสุเกตานังไปหาเรนตุห้าสเพปุรัติมายะอนุทิสยะบริสาอุราอภียาปิานิคาสุเกตานังไปหาเรนตุหกสเพปชิมายะอนุทิสยะบริสาอุราอภียาปิานิคาสุเกตานังไปหาเรนตุเจ็ดสเพอุตรียะอนุทิสยะบริสาอุราอภียาปิานิคาสุเกตานังไปหาเรนตุแปดสเพทักขินียะอนุทิสยะบริสาอุราอภียาปิานิคาสุเกตตานังตุ ๙สภเหตที่มายทิสายะบริสาอราอภิยปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุ๑สภีอุปริมายาทิสายะบริสาอราอภิยปชานิคาสุขเนังไปหารันตุสภพปุรติมายาทิสายะอริยาอราอภิยปชานิคาสุขเถระนังไปหารันตุ3สภีปุตตะ ระยะทิ่สัยะอริยาอวราอภิยญปชาณิคาสุขีตัณห์ไปหารันตุสี่สเพทักขินายะทิ่สัยะอริยาอวราอภิยญปชาณิคาสุขีตัณห์ไปหารันตุห้าสเพปุรัติมายะอนุทิสายะอริยาอวราอภิยญปชาณิคาสุขีตัณห์ไปหารันตุหกสเพปชิมายะอนุทิสายะอริยาอวราอภิยญปชาณิคาสุขีตัณห์ไปหารันตุเจ็ดสเพอุตารยะอนุทิสายะอริยาอวราอภิยญปชาณิคาสุขีตัณห์ไปหารันตุแปดสเพทักขินยะอนุทิสายะ อริย aura อภียาปชาณิคาสุเขตะตั้งไปหารันตุก็สเพเหติมายาที่สยะอริย aura อภียาปชาณิคาสุขเถระตังไปหารันตุสิสเพอุปริมายาที่สัยอริยา u ราอภียาปชานิคาสุขเถระตังไปหารันตุหนึ่งสเพปุรัติมายาที่สัยอนริยา u ราอภียาปชานิคาสุเขตะตั้งไปหารันตุสองสเพปจิมายาที่สัยอนริยา u ราอภิยาปชานิคาสุเขตะตังไปหารันตุสามสเพ อุตตรายาทิสายะอนาริยาอวราอภิยาปานิกาสุขเกตันังหารันตุสี่สภเถคนิยทิสายะอนาริยาอวราอภิยาปานิกาสุขเกตันังหารันตุห้าสพปุรัติมายะอนุทิสายะอนาริยาอวราอภิยาปานิกาสุขเกตันังหารันตุหก สภีปจิมยะอนุทิศยะอนาริยาอุราอภิญชานิคาสุเกตันังไปหารันตุเจ็ดสพอุตรยะอนุทิศยะอนาริยาอุราอภิญชานิคาสุเกตันังไปหารันตุแปดสภีทักกิณยะอนุทิศยะอนาริยาอุราอภิญชานิคาสุเกตันังไปหารันตุเก้าสภีเหติมายะทิศยะอนาริยาอุราอภิญชานิคาสุเกตันังไปหารันตุสิบสภีอุปปริ มายะที่สายะอนาติยาอุราอภิยาปชาใิคาสุเกะตังไปหารันตุหนึ่งสภีปุรัติมายะที่สายะเทวาอุราอภิยาปชาใิคาสุเกะตังไปหารันตุสองสภีปชิมายะที่สายะเทวาอุราอภิยาปชาใิคาสุเกะตังไปหารันตุสามสภีอุตตรายะที่สายะเทวาอุราอภิยาปชาใิคาสุเกะตังไปหารันตุสี่สภีทักขิณายะที่สายะเทวาอุราอภิยาปชาใิคาสุเกะตังไปหารันตุห้าสเพ ป eth, ุริติมายะอนุทิสายะเทวาอาราอภิ ਆ พชานิคาสุเครตังไปหารันตุปุ6สภีปชิมมายะอนุทิสายะเทวาอาราอภิ ਆ พชานิคาสุเครตังไปหารันตุ7สภีปุตตะรยะที่อนุทิสายะเทวาอาราอภิ ਆ พชานิคาสุเครตังไปหารันตุ8สภีทักเคนยะอนุทิสายะเซธวอาราอภิ ਆ พชานิคาสุเครตังไปหารันตุ9สภีเพทิมยะทิสายะ เทวาอาราอภิยปชานิคาสุเคตันนำไปหารันโตสิบสพิอุปริมายะทิสายะเทวาอาราอภิยปชานิคาสุเครตันนำไปหารันโตหนึ่งสพิปุริติม มายาทิสัยะมนุษย์สาวราอภิยาปชาในคาสุเคตั้งงไปหารันตุสองสเพปชิมายาทิสัยะมนุษย์สาวราอภิยาปชาในคาสุเคตั้งงไปหารันตุสามสเพอุตตะรายะทิสัยะมนุษย์สาวราอภิยาปชาในคาสุเคตั้งงไปหารันตุสี่สภีพัทธกิริยทิสัยะมนุษย์สาวราอภิยาปชาในคาสุเคตั้งงไปหารันตุห้าสเพปุรัติมายาอนุทิสัยะมนุษย์สาวราอภิยาปชาในคาสุเคตั้งงไปหารันตุหกสเพปชิมายาอนุทิสัยะ มนุสสาวราอภยาปิชานิคาสุเกตันังไปหารันตุเจ็ดสภอุตรายะอนุทิศยะมนุสสาวราอภยาปิชานิคาสุเกตันังไปหารันตุแปดสเีทักขณิยะอนุทิสายะมนุสสาวราอภยาปิชานิคาสุเกตันังไปหารันตุเก้าสภีหินทิมายะทิสายะมนุสสาวราอภยาปิชานิคาสุเกตันังไปหารันตุสิบสภีอุปริมายะทิสายะมนุสสาวราอภยาปิชานิคาสุเกตันังไปหารันตุหนึ่งสภีโพดัตถิ มายะที่สายะวินิปาติกาวราอภิยาปชานิฆาสุขีตังไปหารันตุสองสเพปจชิมายะที่สายะวินิปาติกาวราอภิยาปชานิฆาสุขีตังไปหารันตุสามสเพอุตตรายะที่สายะวินิปาติกาวราอภิยาปชานิฆาสุขีตังไปหารันตุสี่สเพทักขิณยะที่สายะวินิปาติกาอราอภิยาปชานิฆาสุขีตังไปหารันตุห้าสเพปุรัติมายะอนุที่สายะวินิปาติกาอราอภิยาปชานิฆาสุขีตังไปหารันตุหกสเพปจชิมายะอนุที่สายะวินิปาติกา อุราอภิยาปิชานิคาสุเกตันังไปหารันตุติสเปอุตรายะอนุทิสัยยะวินิปติกาอุราอภิยาปิชานิคาสุเกตันังไปหารันตุแปดสเปทักขินายะอนุทิสัยยะวินิปติกาอุราอภิยาปิชานิคาสุเกตันังไปหารันตุเกาสเพนทิมยะทิสัยยะวินิปติกาอุราอภิยาปิชานิคาสุเขตันังไปหารันตุสิบสเพอุปริมายะทิสัยยะวินิปติกาอุราอภิยาปิชานิคาสุเขตันังไปหารันตุติอิมิหิทัศห agara หิทิสาพระนามิตาเจตุวมุติสัพ สัพเพสังสตานั낭ปิระงวัเชตวาอปิละนายะอุปปะคาตังวัเชตวาอนุปคาอนุปคาเตนะสันตาปังวัเชตวาอสันตาเปนะปริทปริยาทานังวัเชตวาอปริยาทานีนะวิเหสังวัเชตวาอวิเหสายะสัพเพสตาเวริโนเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาทุกิโนสุขิตาตาโหตุมา ทุกิตตตาติอิมหิอัตถหาการเรหิสัพเพสตาเมตายาติเมตตาตังทำม,มังเจตาะยะติติเจโตสัพพะพยาปาทะปริยุทธานิหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจาเจตมุตติญาติเมตตาเจตมุตติเมตตาพระมะวิหาระภาวนานิถิตา สิบเก้าเทวตาอุโยชนคตาทุกขปตาเจานิทุกขาพยาปตาเจานิพยาโสกปตาเจานิโสกหโหตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจับอหิหิสัมพตังคุญยสัมพทังส,พงสเพเทวานุโมทันตุสภะสัมปติสิทธิยาทานังทันทันตุทาสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหตาุนตุขจันตุเทวตาคตา20 สภพพุทธาพระปพตาปิเจกนันจะยังพลังอาหารหันตานันจะตีเชนะรักขังพันธมิสสัพพสูสภีพุทธาพระลพตาปิเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะตีเชนะรักขังพันธมิรสัพพสูสภีพุทธาพระลพตาปิเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะตีเชนะรักขังพันธมิรสัพพสูสภีพุทธาพระปพตาปิเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะตีเชนะรักขังพันธมิรสัพพสูสภีพุทธาพระปพตาปิเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะตีเชนะรักขังพันธมิรสัพพสู สภพพุทธะพรลาปตะปจิการนจายังพลังอรหันตานันจเตชนะรคังพันธมิตรสัพสูสภพพุทธะพิลปตะปจิการนจายังพลังอรหันตานันจเตชนะรคังพันธมิตรสัพสูสภพพุทธะพิละปตะปจิกันนจายังพลังอรหันตานันจเตชนะรคังพันธมิตรสัพสูสภพพุทธะพิลาปตาปจิกันนจายังพลังอรหันตานันจเตชนะรคังพันธมิตรสัพสู ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอริธานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุสง์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสมต์พระสูภพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่มาดาของ้าพเจ้านางกองมีชัยสิงขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้นางกองมีชัยสิงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุมัตินาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนมัตินาแล้วโปรดอำนวยพลให้แก่นางกองมีชัยสิงและวัตถุมงคล าพาปิตายอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียนไว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุงมงคนทักควรที่สามสิงห์สร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยความแห่งภาพปริษ์จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเธอสาธุ